ของเราเป็นไงบ้างครับ
อะไรนะครับคนเดียว
ของเราเป็นไงบ้างเอ่ย Netflix ที่ไทยปีมันครับ
ก็มี line up ที่น่าสนใจเยอะเลยครับที่จากที่ดูอยู่หลังเวทีก็รู้สึกว่าเออมีหลาย
อ่า
ๆ เรื่องที่คอนเซ็ปต์น่าสนใจแล้วก็น่าดูอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ด้วยนักแสดงอะไรหลาย ๆ อย่างมันน่าดูไปหมดครับ
อืมที่จริงปกติเราก็ดูซีรีส์ Netflix อะไรเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ปกติเราก็ดูครับเราดูซีรีส์อยู่แล้วเพราะว่าเรานักแสดงบางทีมันก็ต้องแบบหาแบบหาวัตถุดิบใหม่ ๆ หรือว่าอะไรอะไรใหม่ ๆ ที่เราต้องแบบว่าเราก็ต้องไปแสดง
เออแนวไหนอะไรยังไงครับที่นั่นเราชอบดูแอคชั่นหรือได้หมดซีรีส์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนใหญ่ด้วยความที่เรียนภาพยนตร์นะครับก็คือจะดูทุกแนวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบอ่ะสมมติถ้าเราไม่ชอบ jump scare แต่เราก็ต้องดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องศึกษาไว้บ้างว่าแบบว่าเออมันเป็นยังไงจังหวะหนังมันเป็นอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ
เออ อืม มันก็ได้ reference อะไรมาปรับใช้
ใช่มันก็ได้อะไรหลาย ๆ อย่างเพราะว่าด้วยความที่เราทำงานหลายอย่างด้วยครับเราก็มีแบบกำกับมีอะไรบ้างมีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่างานเพลงมันก็แบบว่าก็ได้เหมือนกัน
อืมอ่ะ
ใช่ครับ
อยากให้ฝากหน่อยครับ Netflix ที่ไทยปีมันครับ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผลงาน Netflix น่าดูเยอะๆเยอะมากๆเลยนะครับผมก็ฝากติดตาม
เออ
Netflix ด้วยครับก็
ครับ
ถ้ากับผมเองก็ถ้าสมมติว่ามีโอกาสได้ร่วมงานกับ Netflix ก็ยินดีครับผม
อืม
ฝากด้วยครับ
อ่ะผลงานของเรานะนนท์ตอนนี้มีถ่ายทำอัปเดตหน่อย
ตอนนี้ถ้ามีอยู่ก็จริง ๆ ก็ใกล้ใกล้ปิดกล้อง UMG แล้วครับใกล้ปิดกล้อง UMG แล้วก็มีปิดกล้องไปแล้ว ปีนี้ก็ปิดไป 3 เรื่องแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะปิดเรื่องนี้เรื่องที่ 4 แล้วก็คิดว่ามีออกมาแล้วให้ทุกคนได้ดูก็มีVice Versa อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็หลังจากนั้นมันน่าจะมี ที่เร็วสุดน่าจะเป็น Dirty Dirty Laundry ครับผมแล้วก็ ส่วนหนังกับ UMG ก็เดี๋ยวน่าจะต้องรอทาง Official ประกาศ
เออไอ้นี่มันจะ run ออกมาแบบปลายปีนี้หมดเลยไหมหรือว่ามันถ่ายตัดอะไรอย่างนี้ด้วยต้องรอ
ด้วยความที่มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างกระทบมันอาจจะมีอะไรบางอย่างเลื่อนไปปีหน้าหรือว่า กระเถิบให้มันได้อยู่ในเวลาที่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องอยู่ผู้ใหญ่
ก็คือแต่จะมีให้เห็นเรื่อยๆตลอดงานนะ
คิดว่าครับคิดว่าหลังจากนี้ก็น่าจะได้เห็นงานเรื่อย ๆ ครับผม
กับพี่โอมด้วยไหมครับ การซีรีส์
อันนี้ต้องรอติดตามครับผมรอติดตามครับ
อ่ะแฟนมีตหน่อยที่เกาหลี
ครับ ครับผมก็
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับเตรียมตัวความคืบหน้าเป็นไงบ้างครับ
ถ้าตามตรงฮะยังไม่ได้ซ้อมเลยฮะ
เออ
<laughs> แต่มีการวางโชว์ไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวว่าน่าจะมีการซ้อมมีการ
เออ
run แล้วก็เดี๋ยวน่าจะต้องไป blocking วันจริงเลยอะไรอย่างเงี้ยครับต้องไป run คิวเลย
อันนี้
อาจจะมีความแตกต่างครับก็ต้องด้วยความที่มันคนละ nature เนาะมันอาจจะต้องแบบว่าอาจจะต้องเปลี่ยนตามรูปแบบ nature อะไรอย่างเงี้ยครับ
จะเตรียมอะไรพิเศษไปฝากแฟนคลับที่นู่นไหมครับเกาหลี
อันนี้ก็ต้องรอดูครับ
เรา
ถ้าบอกก็ไม่พิเศษ
เออ
ครับผม
อันนี้ไปช่วงไหนอะไรประมาณไหนไปช่วงเดือนไหน
อะไรนะครับ เดือนนี้ครับปลายเดือนนี้ครับ
เดือนนี้โอ้
ใช่ครับ
ปลายเดือน
ปลายเดือนครับปลายเดือน
แล้วเวลาซ้อมมันจะมีเวลาซ้อมทันไหมนั่นนนเรา
มีอยู่ครับมีเวลาซ้อมอยู่ครับได้มีล็อกเวลาแบบ
อ๋อ ก็คือแบ่งไว้เรียบร้อย
ใช่ครับแบ่งไว้เรียบร้อยครับให้มันพอดีกับงาน
คาดหวังอะไรไหมครับหลายคู่ไปกันนะตอนนี้สายวายที่แบบแฟนนี้ต่างประเทศมีไปเกาหลีมีไปญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่คำถามคืออะไรนะพี่
คาดหวังไหมว่าเกิดการตอบรับกระแสตอบรับจากแฟนคลับที่โน่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็คงด้วยความที่อะไร ช่วงที่ซีรีส์ on อะไรอย่างเงี้ยก็มีแฟนคลับหลายๆประเทศอะไรอย่างเงี้ยเราก็หวังว่าเราก็คงจะได้ไปเจอหรือเราได้แบบ say thank you เขาอะไรอย่างเงี้ยกับการที่เราไปทำโชว์ถึงบ้านเขามันก็เหมือนแบบเป็นการแบบเป็นคำขอบคุณสำหรับเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
น
ครับ
น Bad Buddy Rerun มันก็ยังมี feedback ที่ดีรู้สึกยังไงบ้าง
เออ
รู้สึกดีครับคือเวลาเราทำงานอะไรออกมามันรู้สึกดีอยู่แล้วกับการที่แบบว่าผลตอบรับที่มันดีอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างตอน Gifted อย่างตอน My Dear หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ทุกงานที่เราทำเรารักทุกงานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกดีที่ ไม่ได้มีเราคนเดียวที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนดูหลายๆคนที่ชอบเหมือนกัน
แฟนไหมที่เขาแบบ
ก็ขอบคุณครับขอบคุณประโยคเดิมๆครับว่าขอบคุณที่เห็นค่างานของผมครับในเมื่อ เราใส่สุดแล้วเราตั้งใจเราให้ใจกับงานทุกชิ้นของเราก็ขอบคุณที่ให้เกียรติเราให้เกียรติงานของเราด้วยครับขอบคุณมากครับ
เออ
แล้วผลงานภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์เนี่ยจ่ออยู่แล้วผลงานเพลงล่ะคะ
ทำเพลงลูก
ผลงานเพลงก็ต้องรอดูครับ <laughs> ด้วยความ
คืองานเยอะ
เราก็ต้องรอติดตามแต่ก็มีคิดไว้อยู่แต่ยังไม่ได้เริ่มทำหรืออะไร
เออถ้าแนวเพลงที่เราอยากทำออกมาเป็นแนวไหนประมาณไหนอะไรยังไง
อันนี้ก็ต้องทำการบ้านหนักนิดนึงครับเพราะว่าไม่ได้ทำซิงเกิลที่ทำล่าสุดก็มองกี่ทีก็น่ารักเลยครับยังไม่ได้ทำอะไรอีกเลยอาจจะต้องแบบไปนั่ง
เออ อืม
research กันดีๆหรือว่านั่งหาสิ่งที่ตัวเองอยากทำดีๆอีกทีนึงครับ
แต่ก็คงจะแบบเร็วๆนี้หรือว่าต้องรอสักระยะหนึ่งไปทำแบบเอออยากฟัง
ของดีก็ต้องใช้เวลานิดนึงครับผมครับ
เออ โอเคไหม โอเค
Festival ปลายปี ตอนนี้มีเตรียมตัวหรือเตรียมใจไว้หรือยัง
อ๋อ Festival ปลายปี มีเตรียมไว้บ้างครับมีคุยไว้แล้วว่า จะทำโชว์ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ ก็ฝากติดตามแล้วกันครับก็ fest ก็ดีใจที่ได้ขึ้นหลาย fest เหมือนกันครับปลายปี
มา way ไหนบอกให้แฟนได้เตรียมตัวไว้ก่อนปะ
เวไหนของเราครับ
ทุกคนได้เห็นอะไรจาก fan meet ก็จะคล้ายๆกันอย่างนั้นแหละครับ ครับผม จะเป็น mood ประมาณนั้นครับ
ก็เตรียมตัวเจอกันเนาะ
ครับเตรียมตัวเจอกันครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ